คุณผู้ชมครับจากกรณีดราม่าอาจารย์ควีนมหาเลียบนะครับยิปซีพยากรณ์ได้มาพูดคุยในรายการโหนกระแสเมื่อวันที่ 4 ตุลาคมที่ผ่านมาและหลังจากนั้นครับก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์หลากหลายมุมครับประเด็นที่ร้อนที่สุดก็คือช่วงที่อาจารย์ควีนมีการตอบโต้อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมเกี่ยวกับเรื่องงมงายและมีการพาดพิงพูดถึงศาสนาพุทธล่าสุดครับอาจารย์ควีนได้มีการโพสต์คลิปชี้แจงประเด็นดราม่าที่มันเกิดขึ้นนะครับโดยอาจารย์ควีนบอกว่าหลายๆคนเนี่ยเข้าใจผิดว่าตนต่อว่าคนนับถือศาสนาพุทธเป็นคนงมงายบอกก่อนเลยว่าไม่ใช่แบบนั้นไม่ได้หมายความว่าแบบนี้เลยอันดับแรกต้องขอโทษขออภัยทุกคนที่ทำให้ผิดหวังสำหรับคนที่ติดตามแล้วบอกว่าวันนี้ตนใจร้อนมากพูดจาไม่ดีต้องขออภัยจริงๆเรื่องของอารมณ์ยังยืนยันว่าหมอดูที่ดีก็ยังมีอยู่ต่อให้คุณไม่ชอบตนคุณก็ยังไปดูหมอดูคนอื่นได้ส่วนคนที่วิพากษ์วิจารณ์ขออย่าไปว่าคนที่มาให้กำลังใจหรือคนที่เห็นด้วยกับตนตอนนี้มันลามไปหมดแล้วแม้กระทั่งหมอโจที่มานั่งข้างตนในรายการตนก็ไม่ได้สนิทสนมไม่ได้รู้จักซึ่งถ้าไม่ชอบตนก็ไม่ต้องไปด่าเขาเหมือนกันความจริงตนเคารพศรัทธาศาสนาพุทธและพระพุทธเจ้ามากถ้าคนที่ติดตามมาตลอดจะรู้ว่าตนไม่เคยสอนหรือพูดอะไรที่ไม่ดีเกี่ยวกับศาสนาพุทธเลยแต่ที่ตนไม่เรียกตัวเองว่าเป็นพุทธศาสนิกชนเพราะตนไม่ได้นับถือศาสนาพุทธอย่างเดียวตนนับถือศาสนาอื่นๆมีความเชื่ออื่นๆอีกด้วยรวมไปถึงการทำพิธีไสยศาสตร์ที่ตนเรียนวิชามาก็ไม่ใช่วิถีของพุทธส่วนประเด็นที่ตนพูดว่าเรื่องบางอย่างที่พระพุทธเจ้าพูดมันก็พิสูจน์ไม่ได้คุณเองก็กำลังงมงายในศาสนาของคุณว่าพระพุทธเจ้าพูดอะไรถูกหมดจริงหมดใช่หมดอันนี้ตนไม่ได้ว่าคนนับถือศาสนาพุทธตนพูดถึงบุคคลที่คุยอยู่ตรงหน้าซึ่งเขาเชื่อหรืองมงายในศาสนาของเขาเขาคิดว่าสิ่งที่เขาเชื่อเขาทำมันถูกมันจริงมันใช่ทั้งหมดคำว่างมงายในความหมายของตนคือเชื่อในสิ่งที่มองว่าถูกหมดจริงหมดใช่หมดตนก็งมงายในสิ่งนั้นคือมันคล้ายกับการหมกมุ่นเชื่ออย่างมากหรือศรัทธาอย่างมากก็ได้หรือคนที่ตนคุยด้วยเขาก็งมงายในสิ่งที่เขาเชื่อไม่เอาอย่างอื่นเลยก็หมายถึงว่าทุกคนงมงายในศาสนาของตนเองทุกคนก็งมงายในสิ่งที่ตัวเองเชื่อตัวเองมั่นใจก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดอะไรเชื่อว่าหลายคนก็เข้าใจส่วนที่ว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าอาจจะพิสูจน์ไม่ได้แต่เราก็เชื่อตนก็เชื่อหรือคนที่ตนคุยด้วยเขาก็เชื่อถ้าให้ยกตัวอย่างอะไรที่พิสูจน์ไม่ได้ในศาสนาพุทธเช่นนรกสวรรค์นิพพานเปรตอสุรกายอะไรที่มันเหนือธรรมชาติแต่เมื่อพระพุทธเจ้าบอกว่ามีเราก็เชื่อว่ามีจริงถูกใช่ส่วนเรื่องคำสอนไม่ได้มีข้อกังขาใดๆถ้าสิ่งที่ตนพูดมันทำให้ทุกคนเข้าใจผิดตีความผิดหรือตนพูดอะไร ให้คนที่นับถือศาสนาพุทธเข้าใจผิดตนขอโทษขออภัยอีกครั้งการสื่อสารของตนอาจไม่ชัดเจนไม่ถูกต้องส่วนคนที่อยากจะดูดวงแล้วถามเข้ามาว่าดูฟรีมีจริงไหมถ้าอยากมาเจอจริงๆตนเปิดให้เข้ามาดูได้ทุกคนส่วนคนที่ไม่อยากมาไม่ชอบแล้วโกรธเกลียดหรืออะไรก็แล้วแต่ขอโทษจริงๆที่ทำให้ทุกคนไม่สบายใจขอบคุณทุกคนที่ตักเตือนที่แนะนำอันไหนที่เป็นคำแนะนำที่ดีก็จะเอาไปปรับปรุงแก้ไขในการดำเนินชีวิตและอีกประเด็นเรื่องค่าดูดวง 5,000 บาทซึ่งจริงๆก็ไม่ได้รับคิวดูดวงมาสักพักแล้วเอาเป็นว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปตนไม่ขอรับดูดวงแบบส่วนตัวไม่ว่าจะมีเงินมาจ่ายเท่าไหร่ก็แล้วแต่จะไม่รับดูเพื่อให้ทุกคนสบายใจถ้าใครอยากดูแนะนำให้ไปดูกับหมอคนอื่นๆที่เป็นคนดี
ที่ดิฉันได้ไปออกรายการโหนกระแสในวันนี้นะคะ อันดับแรกเนี่ยดิฉันก็มีเรื่องที่ต้องชี้แจง หลายๆคนตอนนี้เข้าใจผิดว่าดิฉันเนี่ย ว่าคนที่นับถือศาสนาพุทธ เป็นคนงมงาย อันนี้บอกกันเลยนะคะว่าไม่ใช่ ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น ดิฉันเชื่อว่าหลายคนเข้าใจในสิ่งที่ฉันสื่อ แล้ว แต่ก็ยังมีหลายคนที่ไม่เข้าใจและเข้าใจผิด แล้วก็ลุมโจมตีดิฉันอย่างมากในตอนนี้ เดี๋ยวฉันจะอธิบายให้ฟังเป็นข้อๆกันแล้วกัน อันดับแรกนะคะ วันนี้คือฉันก็ต้องขอโทษแล้วก็ขออภัยทุกคนจริงๆที่ทำให้ผิดหวัง สำหรับคนที่ติดตาม แล้วบอกว่าวันนี้ดิฉันใจร้อนมาก พูดจาไม่ดี หรือว่า ดูแล้ว ทำอะไรที่ไม่ถูกไม่เหมาะสมอะไรก็ตามดิฉันต้องขออภัยทุกๆคนจริงๆ เรื่องของอารมณ์ พูดจาไม่ดี หรือว่า ประเด็นอะไรใดๆก็ตาม ก็ต้องขอโทษที่ทำให้ผิดหวังจริงๆ ทั้งหมอดู แล้วก็ทั้งคนดู นะคะดิฉันก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่า หมอดูที่ดี ก็ยังมีอยู่ ต่อให้คุณไม่ชอบดิฉัน คุณก็ยังไปดูดวงกับหมอดูคนอื่นๆได้อยู่นะคะ ก็เลือกที่เขาเชื่อถือได้ก็แล้วกัน ส่วนคนที่วิพากษ์วิจารณ์ดิฉัน ดิฉันขอให้คุณวิพากษ์วิจารณ์ที่ดิฉันคนเดียว คนอื่นไม่เกี่ยว ถ้าคุณไม่ชอบดิฉัน อย่า ไป ว่าคนที่เขามาให้กำลังใจดิฉัน หรือคนที่เขาบอกว่าอยู่เห็นด้วยกับดิฉัน ตอนนี้ทุกคนโดนว่าหมดเลย คือมันเหมือนลามไปหมดแล้ว แล้วก็ แม้กระทั่งหมอดูอีกคนหนึ่งที่เป็นผู้ชายนะคะ คืออาจารย์โจเลยนะคะ ที่เขามาออกรายการกับดิฉันเนี่ย เรามาจากคนละที่นะคะ เราไม่ได้มาด้วยกัน ดิฉันไม่ได้รู้จักกับเขาเป็นการส่วนตัว คือไม่ได้สนิทสนมกันนะคะ คือรู้จักผ่านโซเชียล รู้จัก จาก รายการต่างๆ ซึ่ง ถ้าไม่ชอบดิฉันก็ไม่ต้องไปด่าเขาเหมือนกัน แล้วก็ประเด็นที่ทุกคนเข้าใจว่าดิฉันเนี่ย ว่าคนที่นับถือศาสนาพุทธ ดิฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น ดิฉันเคารพและศรัทธาในศาสนาพุทธและพระพุทธเจ้า อย่างมาก ถ้าใครที่ติดตามดิฉันมาโดย ตลอด คุณจะรู้ว่า ดิฉัน ไม่เคย สอนหรือพูดอะไรในทางที่ไม่ดี เกี่ยวกับศาสนาพุทธเลย ไม่เคยเลยยังก็ยังสนับสนุนพระพุทธศาสนา ยังก็ยังทำบุญสร้างวัด แต่ที่ดิฉันไม่เรียกตัวเองว่าเป็นพุทธศาสนิกชน เพราะดิฉันเรียกตัวเองอย่างนั้นไม่ได้ ดิฉันไม่ได้นับถือแค่ศาสนาพุทธอย่างเดียว ดิฉันนับถือในส่วนอื่นๆด้วย ศาสนาอื่นๆด้วย มีความเชื่ออื่นๆอีกด้วย รวมไปถึงการทำพิธีไสยศาสตร์ ที่ดิฉันเรียนวิชามา ก็ไม่ใช่วิธีของพุทธ ดังนั้นถ้าดิฉันจะเรียกตัวเองว่าพุทธศาสนิกชนเนี่ยดิฉันจะต้องไม่นับถืออย่างอื่นนอกที่พูดมาทั้งหมด ดิฉันจึงไม่เรียกตัวเองว่าพุทธศาสนิกชน แล้วก็มีคำถามว่าแล้วเธอนับถือศาสนาอะไร ดิฉันนับถือทุกอย่างที่ดิฉันมีความเชื่อว่า สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ทำให้เราสบายใจ หรือเรามีความสุขโดยที่เราไม่ต้องเบียดเบียนใคร ดิฉันเคยนับถือศาสนาคริสต์ ศึกษา อ่านไบเบิล ทุกอย่าง ดิฉันก็เปิดใจกับทุกๆเรื่องและไม่เคย คิดว่า ศาสนาไหนดีหรือไม่ดีทุกศาสนาดิฉันเชื่อว่าดีทั้งหมด ส่วนประเด็นที่ดิฉันขออนุญาตอ่านตรงนี้นะคะเพราะว่ามีคนแคปอันนี้ แล้วก็โพสต์กันเยอะมาก ประเด็นที่บอกว่า ดิฉันพูดคำว่าเอาจริงเรื่องบางอย่างที่พระพุทธเจ้าพูดก็อาจจะพิสูจน์ไม่ได้นะ ฉันว่าคุณเองก็กำลังงมงายในศาสนาของคุณ ว่าพระพุทธเจ้าพูดอะไรถูกหมดจริงหมดใช่หมด อันนี้ดิฉันไม่ได้ว่าคนนับถือศาสนาพุทธนะคะ ดิฉันพูดถึงบุคคลที่คุยอยู่ตรงหน้า ซึ่งเขาเนี่ยดิฉันมองว่าเขาเนี่ย เชื่อหรืองมงายในศาสนาของเขาเขาคิดว่าสิ่งที่เขาเชื่อสิ่งที่เขาทำมันถูกมันจริงมันใช่ทั้งหมดโดยที่ อันนี้ดิฉันมองว่า คำว่างมงายของในความหมายของดิฉันเนี่ยคือดิฉันเชื่อในสิ่งนี้ ดิฉันมองว่าอันนี้ถูกหมดจริงหมดใช่หมด ดิฉันก็งมงายในสิ่งนี้ คือ มันคล้ายกับการหมกมุ่นเชื่ออย่างมากหรือว่าศรัทธาอย่างมากก็ได้ ในสิ่งนี้อย่างนี้ฉันก็อาจจะงมงายสิ่งที่ฉันเชื่อ หรือว่าอย่างคนที่ดิฉันคุยกับเขาเนี่ยฉันก็มองว่าเขาก็งมงายในสิ่งที่เขาเชื่อก็หมายความว่าคือเขาก็เชื่ออันเนี้ย 100% ถูกหมดใช่หมดจริงหมดแล้วก็ไม่เอาอย่างอื่นเลยก็คือก็หมายความว่าคุณก็กำลังงมงายในสิ่งที่คุณเชื่อทุกคนก็งมงายในศาสนาของตัวเองทุกคนก็งมงายในสิ่งที่ตัวเองเชื่อตัวเองมั่นใจตัวเองเชื่อมั่น ก็ไม่ได้เป็นการว่ากล่าวหรือ เป็นสิ่งที่ผิดอะไรนะคะดิฉันเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะเข้าใจ ในสิ่งที่ฉันสื่อแล้วแต่บางคนก็อาจจะไม่เข้าใจก็ดิฉันจะอธิบายฟัง และส่วนที่บอกว่า บางอย่างที่พระพุทธเจ้า มีคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย อาจจะพิสูจน์ไม่ได้แต่เราก็เชื่อ หมายถึงคนที่เชื่อไปแล้ว ดิฉันก็เชื่อหรือตัวเขาคนที่ฉันคุยกับเขาเนี่ยเขาก็เชื่อ ถ้ายกตัวอย่างบางคนอยากให้ยกตัวอย่างว่าแล้วอะไรที่คิดว่ามันพิสูจน์ไม่ได้ในศาสนาพุทธก็อย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างเช่นแบบว่า นรกสวรรค์นิพพานหรือ เปรตอสุรกายหรืออะไรที่มันเหนือธรรมชาติอะค่ะ ตอนนี้มันก็ยังไม่ได้พิสูจน์ได้จริงๆหรือชัดเจนว่า จริงหรือไม่จริงแต่เมื่อพระพุทธเจ้าบอกว่ามี เราเชื่อพระพุทธเจ้าเราก็คือเชื่อว่าอันเนี้ย มีจริงถูกใช่ นั่นคือประเด็น ส่วนคำสอนไม่มีข้อกังขาใดๆสิ่งที่พระเจ้าสอนถูกต้องหมดจริงหมด คนเราเกิดแก่เจ็บตายหรืออื่นๆใดๆก็ตามหรือวิถีอะไรๆก็ตามเพราะฉะนั้น นี่ก็ยังยืนยันว่าดิฉันเคารพและศรัทธาในศาสนาพุทธและทุกๆคนเลยฉันก็ถ้าสิ่งที่ฉันพูดเนี่ยทุกคนเข้าใจผิดตีความผิดหรือที่ฉันพูดอะไรผิด ทำให้คนที่นับถือศาสนาพุทธไม่พอใจหรือโกรธเนี่ย ดิฉันกราบ ขอ ประทานอภัยขอประทานโทษอีกหนึ่งครั้งนี่ฉันขอโทษไปในรายการโหนกระแสแล้ว มีการขอโทษไปแล้วหนึ่งครั้งแต่ว่าดูเหมือนมันยังไม่ได้อธิบายชัดเจนด้วยเวลาที่มันมีน้อยมาก แล้วก็ในรายการนี้ก็พูดหลายครั้งว่าดิฉันน่ะไม่ได้หมายความ ให้คนเข้าใจผิดแต่ฉันไม่รู้จะอธิบายยังไงไม่รู้ว่าการสื่อสารของดิฉันมันอาจจะ ไม่ชัดเจนหรือไม่ถูกต้อง ก็กราบขอโทษจริงๆสำหรับคนที่นับถือศาสนาพุทธแล้วเข้าใจว่าดิฉันเนี่ย ไปว่าศาสนาพุทธหรือพูดอะไรที่ไม่ดีกับศาสนาพุทธ ซึ่งจริงๆเราไม่ใช่เลย ถ้าทุกคนที่รู้จักดิฉันคุณก็จะรู้ว่า อันนี้มันไม่ใช่แล้วก็ไม่ได้หมายความอย่างนั้นจริงๆส่วนคนที่ อยากจะ ดูดวง แล้วก็ถามเข้ามาว่า ดูฟรีมีจริงๆไหม ถ้าอยากมาเจอกัน อยากมาดูจริงๆวันที่27ตุลาเนี่ยดิฉันเปิดให้มาเข้ามาดูได้ ทุกคน เดี๋ยวรายละเอียดดิฉันจะโพสต์เอาไว้ให้ ว่า คุณจะมาตอนไหนเวลาไหนแล้วก็ มาเจอกันได้อย่างไร ถ้าคนที่อยากมา ส่วนคนที่ไม่อยากมา ไม่ชอบแล้ว ไม่อยากติดตามหรือ โกรธเกลียดหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ขอโทษจริงๆที่ทำให้ทุกคนไม่สบายใจ ขอบคุณทุกคนที่ตักเตือนขอบคุณทุกคนที่แนะนำ อันไหนที่เป็นคำแนะนำที่ดี ดิฉันก็จะเอาไป ปรับปรุงแก้ไข ในการดำเนินชีวิต แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่ฉันรู้สึกว่า ทุกคนรู้สึก ไม่สบายใจ เรื่องค่าดูดวง 5,000 บาท ของดิฉัน ซึ่งจริงๆดิฉันก็ไม่รับคิวดูดวงมาสักพักหนึ่งละ ถ้าใครที่ติดตามดิฉันแล้วติดต่อมาดูดวงในช่วงก่อนหน้านี้ น้องน้ำมินจะแจ้งว่าไม่รับดูมาสักพักหนึ่งละ เมื่อ อะไรต่างๆในวันนี้ที่ทุกคนรู้สึกว่าไม่สบายใจ ดิฉันจะเอาอย่างนี้แล้วกัน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ดิฉันไม่รับดูดวง แบบส่วนตัว แล้ว ไม่ว่าคุณจะมีเงินมาจ่าย เท่าไหร่ก็แล้วแต่ เอาเป็นว่าดิฉันไม่รับดูแล้วกัน เพื่อให้ทุกคนที่ไม่สบายใจ ในราคาดูดวงของดิฉัน สบายใจขึ้น ถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัว ดิฉันขอแนะนำให้คุณไปดูกับหมอดู คนอื่นๆ ที่เขาเป็นหมอดูที่ดี ที่คุณเชื่อมั่นในตัวเขา คนที่ยังติดตามกัน แล้วก็ยังรักกัน ก็ สามารถมาดูที่สำนักมหาเลียบได้ ดิฉันจะเปิดดูในวันที่ดิฉันสะดวก ทุกคนถามได้คนละหนึ่งคำถาม แต่ต้องมาที่นี่เท่านั้น คลิปในช่อง TikTok ดิฉันจะทำคลิปดูดวงแรนดอม สามารถติดตามดูได้ต่อไป ขอบคุณที่ฟังจนจบ ไม่ว่าคุณจะชอบคลิปนี้หรือไม่ชอบคลิปนี้ ดิฉันก็ ขอบคุณที่ดูจนจบ